นอกจากบ้านเรือนจะอาศัยไม่ได้แล้วเนี่ยเรื่องของความเป็นอยู่ต่างๆ
อืม
การเข้าห้องน้ำการทานอาหารหรือว่าที่หลับที่นอนตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะ
ลำบากหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะหลายหน่วยงานก็ต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนนะคะ ทางด้านของเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ แล้วก็มีการย้ำเตือนด้วยว่าให้เตรียมรับมือน้ำอีกระลอกในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ทางด้านของนายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ก็ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดแพร่เพื่อติดตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำและผลการดำเนินงานตามสิบมาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ โดยเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำท่านบอกว่าทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการรองนายกรัฐมนตรีก็มีความห่วงใยในสถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือจึงมอบหมายให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติของพื้นที่นั้นติดตามดูแลและบริหารจัดการน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งจังหวัดแพร่สถานการณ์คาดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน สองถึงสาม วันนี้แต่ว่าอาจจะยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างซึ่งอาจจะต้องมีการสูบน้ำออกจากพื้นที่โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีเครื่องสูบน้ำแล้วที่สำคัญนะคะในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีฝนตกหนักลงมาอีกระลอกด้วยนี่แหละค่ะเป็นต้นเหตุสำคัญเลยที่จะทำให้มีน้ำท่วมเกิดขึ้นซ้ำอีกรอบย้ำเตือนประชาชนเลยค่ะที่ถูกน้ำท่วมก็อย่าเพิ่งเก็บข้าวของลงมานะคะตอนนี้เตือนแล้วว่าเดี๋ยวกันยายนนั้นจะมีฝนตกหนักมาอีกระลอกก็เก็บของขึ้นที่สูงก่อนเพื่อเป็นการรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้เตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนอีกครั้งด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับตอนนี้ถึงแม้ว่าแพร่สถานการณ์ก็จะมีคลี่คลายลงไปบ้างในบางส่วนแล้วแต่จังหวัดที่ยังน่าเป็นห่วงมากๆเลยก็คือจังหวัดน่านครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในภาวะวิกฤตเลยนะครับน้ำเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจตัวเมืองน่านขณะที่ฝั่งอำเภอภูเพียงน้ำได้ท่วมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างนะครับหน่วยงานราชการต่างๆเช่นสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองสำนักงานสรรพากรสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดและหน่วยงานราชการอื่นๆที่อยู่ในบริเวณเดียวกันน้ำในแม่น้ำน่านก็เอ่อท่วมสูงขึ้นเกือบสองเมตรแล้วดูตามภาพเลยนะครับและก็น้ำนั้นยังได้เอ่อเข้าท่วมวัดวาอารามต่างๆทำให้ต้องปิดสะพานพัฒนาภาคเหนือที่เชื่อมต่อระหว่างตัวเมืองน่านไปที่อำเภอภูเพียงตอนนี้รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วนะครับต้องใช้เส้นทางเลี่ยงสะพานหน้าโรงพยาบาลน่านแทน ขณะที่อำเภอเวียงสานะครับทางเทศบาลเวียงสาตอนนี้ต้องนำเครื่องสูบน้ำสองเครื่องครับเอาไปสูบน้ำออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องส่วนผู้ที่จะเดินทางไปเส้นทางท่าวังผาปัวเชียงกลางบริเวณห้วยยื่นวังหมอคอสะพานผาขวางตอนนี้สามารถสัญจรไปมาได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะส่วนทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดน่านและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะ บัญชาการในพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และประสานไปที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เพื่อจัดตามจัดเตรียมครัวพระราชทาน ขณะเดียวกันก็สั่งการไปยังองค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกพื้นที่ ให้ความช่วยเหลือประชาชน และจัดตั้งครัวสำหรับการทำอาหารแจกจ่ายให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยด้วย จังหวัดน่านมีการตั้งจุดรับบริจาคอาหารและสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย อยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดน่านนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะไปบริจาคสิ่งของให้ผู้ประสบภัยก็ไปกันได้ที่ศาลากลางจังหวัดน่านหรือว่าจะส่งของไปก็ได้นะคะ
อืม ครับ
ทางด้านของนายสุรพลเทียนสูตร นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่านก็ร่วมกับเครือข่ายและเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ช่วยกันประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่เทศบาลวันละ ห้าพัน ชุด ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ โดยบอกได้เลยว่าอุทกภัยใหญ่ในครั้งนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างกระทบในพื้นที่ของอำเภอด้วยค่ะ
ส่วนหลายๆคนที่กำลังตื่นตระหนกต้องใช้คำนี้เหมือนกันนะครับว่าน้ำจะไปเหมือนกับปี ห้าสี่ ที่ท่วมใหญ่หรือเปล่าก็ตอนนี้หลายหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำยืนยันนะครับว่าไปไม่ถึงจุดนั้นหรอกครับแต่ว่าจำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม